เดี๋ยวมันก็อ่านของมัน
C ห้า สี่ สี่ สี่
C A B C D E F G เอาลูกมันไหลเข้าสมองเบลบ่บัดนี้ฮะ <laughs> จ้า A B เอาท่องให้แม่ฟังใหม่แหน่ เมื่อกี้เบลท่องให้แม่ฟังอะ ท่องใหม่ อ่านเร็ว A B C แล้ว D E F G A B
A C F.